คนเราเมื่อเจ็บป่วยได้ไข้ ร่างกายที่อ่อนแรงมักจะทำให้จิตใจอ่อนล้า ความสดใสของโลกที่เคยได้มองเห็น จะหม่นหมองลงอย่างไร้สาเหตุ ไม่ว่าจะมองไปทางไหน ก็มีแต่ความหดหู่อดสู ทำให้หัวใจห่อเหี่ยว และเมื่อคนเราตกอยู่ในห้วงนั้น มันเหมือนร่างกายเปิดประตูให้สิ่งชั่วร้ายทั้งหลาย ที่ลอยละล่องอยู่รอบตัวพุ่งเข้าหา จากนั้นก็ทำร้ายให้อาการป่วยทรุดลงหนักกว่าเดิม หรือร้ายกว่านั้นก็ถึงแก่ชีวิตได้โดยง่าย และคนใกล้ตัวก็ไม่สามารถช่วยเหลืออะไรได้อีกเลย ดังเช่นเรื่องราวของป้าบาง หญิงวัย40เศษที่เป็นเพียงชาวไร่ธรรมดา ชีวิตครอบครัวของแกก็เป็นไปตามวิถีชนบท มีความสุขตามอัตภาพ มีปลากินปลา มีผักกินผักตามประสา อยู่กัน3คนพ่อแม่ลูก สงบสุขดีไม่มีหนี้สิน จนกระทั่งวันหนึ่งป้าบางเกิดล้มป่วยลงอย่างปัจจุบันทันด่วน แกเดินไปนาตามปกติของแก ช่วยผัวขุดคันนา แทนนาเดิม เปิดทางน้ำเพื่อเตรียมทำนาปรังดังเช่นทุกครั้ง แต่แล้วจู่ๆ แกก็ล้มเป็นลมศีรษะฟาดคันนาไม่ได้สติ ผัวแกทิ้งจอบทิ้งเสียม วิ่งเข้ามาดูอาการเมียรักด้วยความเป็นห่วง พบว่าเมียตัวร้อนจีดังนอนอยู่ในกองไฟ ต้องแบกต้องหามกันเข้าร่ม เพื่อปฐมพยาบาลกันเป็นการด่วน จนแล้วจนรอด อาการของป้าบางก็ไม่ดีขึ้น แกยังคงนอนไม่ได้สติ เนื้อตัวสั่นหน้าซีดอยู่เช่นนั้น ลุงออผู้เป็นผัว จึงพาไปหาหมอ เพื่อทำการรักษาให้มันถูกวิธี ผลปรากฏว่าอาการของป้าบางหนักกว่าที่คิด เพราะทันทีที่เจ้าหน้าที่อนามัยรับตัวไป การทำเรื่องส่งตัวให้โรงพยาบาลประจำจังหวัด ซึ่งใหญ่และมีเครื่องไม้เครื่องมือครบครันกว่า จึงเกิดขึ้นในทันทีทันใด ป้าบางป่วยเป็นไข้เลือดออกชนิดรุนแรง นั่นคือการวินิจฉัยเบื้องต้นของหมอที่อยู่ประจำของอนามัย อายุอานามของป้าบางทำให้แกถูกส่งตัวไปรักษาพักฟื้น รวมกับคนอื่นๆ ที่ตึกอายุรกรรมหญิง ซึ่งตึกนั้นจะมีผู้ป่วยตั้งแต่สาวรุ่น อายุ 20 ไปจนถึงหญิงชราอายุเฉียดร้อย ห้องที่ป้าบางพักอยู่ มีคนไข้รวมแกแล้วก็4คน ส่วนห้องอื่นๆ เต็มทุกเตียง ลุงออกับลูกสาววัย19ของแก ผัดกันไปเฝ้าไข้ เพราะอาการของผู้ป่วยโรคนี้ค่อนข้างจะน่าเป็นห่วง ป้าบางมีไข้สูง และเจ็บเนื้อเจ็บตัวตลอดเวลา บางครั้งแกก็ถึงกับนอนร้องไห้สะอึกสะอื้น เพราะว่าพิษไข้ขึ้น ซึ่งหมอก็ดูแลอย่างใกล้ชิด และรักษาสุดฝีมือ 2-3 วันผ่านไป อาการป่วยไข้ที่ทำร้ายสุขภาพก็ทุเลาลงป้าบางนอนรักษาตัวอยู่ที่เดิมแต่สิ่งที่ทำให้ลูกสาวซึ่งนอนเฝ้ายามกลางวันหนักใจคืออาการเพ้อคลั่งของป้าบางที่มีขึ้นเป็นครั้งคราว แม่กลัวฟ้าเอ้ยห้องนี้มีผีเต็มไปหมดพวกมันพากันจ้องจะกินแม่ เมื่อไหร่แม่จะได้กลับบ้าน มึงไปถามหมอให้แม่หน่อยได้ไหม ป้าบางบอกลูกสาวด้วยสีหน้าตื่นตระหนกขอร้องลูกสาวเมื่อได้ยินเช่นนั้นก็หันมองรอบกายด้วยสายตาเฉยชาเธอคิดว่าแม่คงต้องเพ้อด้วยอาการปกติของคนแก่ห่วงบ้านเพราะการมานอนรวมกันอยู่ในห้องที่มีผู้ป่วยหลากหลายโรคเช่นนี้ย่อมสร้างความหดหู่ให้ผู้เป็นแม่อยู่แล้วจึงได้แต่ปลอบใจว่าไม่มีอะไรอีกไม่กี่วันก็ได้ออกแล้วเพียงแค่แม่กินยาตามที่หมอบอกอาการของแม่ก็จะดีขึ้น ก็แล้วนะแม่ผีเผลอที่ไหนจะมาทำอันตรายแม่ได้ที่คอก็มีพระพวงเบ้อเร่อพ่อก็ให้มาอยู่ไม่ใช่หรือถ้ามีพระเป็นสิบขนาดเนี้ยแล้วผียังจะกล้ามาหลอกอีกโอ้มันก็ไม่ใช่แล้วแม่ พระบางก้มลงมองพระเครื่องที่คอตนเองนิ่งมันก็จริงอย่างที่ลูกสาวว่าแต่เธอจะรู้ไหมว่าสาเหตุที่ลุงออยอมถอดพระเครื่องแสนรักมาคล้องคอให้มันเป็นเพราะอะไร คืนแรกที่ป้าบางเข้ารักษาตัวที่นี่ลุงอรับหน้าที่เป็นคนเฝ้าไข้เพราะลูกสาวยังไม่ว่างงานที่ทำอยู่ค่อนข้างล้นมือคืนนั้นขณะที่ผู้ป่วยคนอื่นนอนหลับไหลพยาบาลเดินมาไล่ปิดไฟในห้องเหลือไว้ดวงเดียวตรงกลางเพื่อเดินไม่ให้เป็นการรบกวนผู้ป่วยเกือบ5 ทุ่มลุงอยังนอนไม่หลับด้วยว่าเป็นห่วงอาการป้าบางหลังจากพยาบาลเข้ามาดูอาการและวัดไข้ครั้งสุดท้ายลุงอก็ยังคงนั่งมองเมียคู่ทุกข์คู่ยากซึ่งนอนหายใจแผ่วๆหลับสนิทอยู่บนเตียงแล้วท่ามกลางความมืดสลัวสายตาแกก็เหลือไปเห็นอะไรบางอย่างที่เคลื่อนไหวแวบๆตรงมุมห้องพอหันไปมองด้วยสัญชาตญาณก็พบเพียงยายคนหนึ่งลุกขึ้นนั่งจ้องมาที่แกเขม็งแกก็พยักหน้าให้เป็นการทักทายตามมารยาทและเลิกให้ความสนใจคิดว่ายายคนนั้นคงลุกมาเข้าห้องน้ำหรืออะไรก็ตามแต่มันก็ไม่ใช่ธุระของแกจนกระทั่งเที่ยงคืนกว่าลุงอสะดุ้งตื่นพบว่าตัวเองนอนอยู่บนพื้นเย็นๆข้างเตียงป้าบางตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่ทราบแต่สาเหตุที่แกตื่นมานั้นไม่ใช่เพราะความเย็นของพื้นกระเบื้องแต่มันเป็นเสียงกองแกงของเหล็กกั้นเตียงผู้ป่วยตกเตียงที่กระแทกรัวๆมันดังมาจากเตียงถัดไปของป้าบางแกผงกหัวขึ้นมองลอดใต้เตียงก็เห็นเงาตะคุ่มของใครคนหนึ่งทำท่าค่อมร่างผู้ป่วยเตียงนั้นไว้แต่ผ้าม่านตรงหัวเตียงทำให้เห็นไม่ถนัด ร่างที่นอนป่วยอยู่แล้วถูกใครบางคนค่อมอยู่ ดิ้นขลุกขลักอยู่พักใหญ่ก็นิ่งไป แต่แปลกเสียงที่ดังขนาดนั้นกลับไม่มีใครตื่นแล้วร่างที่ค่อมอยู่นั้นก็ยืดตัวขึ้นยืนแต่ยังค่อมร่างอยู่เช่นเดิมก่อนจะกระโดดลงจากเตียงแล้วกระโดดเหย่งๆไปตามพื้นเหมือนลิงเหมือนค่างตรงไปยังความมืดของมุมห้องครู่เดียวก็มีเสียงดังโครมคล้ายเวลาเรากระโดดสุดแรงแล้วทิ้งตัวลงบนเตียงเหล็กด้วยความสงสัย ลุงออแกเลยลุกขึ้นยืนดูก็เห็นว่ายายแก่คนนั้นยังคงนั่งอยู่ในท่าเดิมแถมครั้งนี้ยังมีการส่งยิ้มให้แกด้วยแล้วยายแก่คนนั้นก็ค่อยๆทิ้งตัวลงนอน หันหลังให้แล้วใช้ผ้าห่มขึ้นมาปิดร่างเหมือนคนนอนหลับทั่วไป และพอลุงออหันกลับมาเพื่อดูอาการของป้าบางก็พบว่าแกตื่นลืมตาโพงอยู่เหงื่อขนาดเท่าเม็ดข้าวโพดผุดขึ้นเต็มหน้าผากเรียกผัวด้วยอาการปากคอสั่นให้ก้มลงไปหาใกล้ๆแกเอ้ยฉันเห็นมันยายคนนั้นเมื่อกี้น่ะ ฉันเห็นทุกอย่างเลย ป้าบางกระซิบบอกลุงออไม่เข้าใจว่าเมียต้องการสื่อถึงอะไรแล้วป้าบางก็บอกให้แกเดินไปดูอาการของเตียงข้างๆว่าเป็นอย่างไรบ้างแรกทีเดียวลุงออปฏิเสธบอกว่าไม่ใช่เรื่องของตัวเองจะไปยุ่งทำไมแต่เห็นว่าเมียรักขยันขยอให้ไปดูพร้อมทั้งทำหน้าตาเหมือนคนจะร้องไห้จึงยอมทำตามและเมื่อแกเดินไปดูก็ต้องตกตะลึงตาค้างเพราะผู้ป่วยคนนั้นนอนตาเหลือกอ้าปากราวกับกำลังหวาดกลัวอะไรอย่างหนักนิ้วมือหงิกเกร็งขยุ้มผ้าปูจนยับยุยี่ทั้งยังมีเลือดออกมาจากปากและจมูกอีกด้วยด้วยความตกใจลุงออตรงไปเรียกพยาบาลว่าคนคนนั้นแย่แล้วให้มาดูอาการหน่อยครู่เดียวทั้งหมอทั้งพยาบาลก็เข้ามาเปิดไฟในห้องจนสว่างโล่พร้อมกับรูดม่านปิดกั้นคนด้านนอกไม่ให้เห็นว่าเกิดอะไรขึ้นเสียงพูดคุยถามไถ่นั้นดังอยู่ครู่ใหญ่หมอและพยาบาลก็เดินออกมาโดยที่ยังรูดม่านปิดไว้เช่นเดิมเท่านั้นก็ทำให้ลุงออและป้าบางรู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นคนไข้ข้างๆเสียชีวิตแล้วอย่างไม่ต้องสงสัยหลังจากนั้นไม่นานป้าบางก็ไข้ขึ้นอีกจนพยาบาลต้องเข้ามาฉีดยาให้จึงหลับลงได้ส่วนลุงออนั้นนั่งตาแข็งหวาดเสียวตื่นเต้นไม่แน่ใจว่าคนคนนั้นตายได้อย่างไรแต่แกกล้าพูดได้เต็มปากเต็มคำเลยว่าไอ้ที่เห็นมีคนค่อมร่างของคนคนนั้นไว้ก่อนตายนั้นแกไม่ได้ตาฝาดแน่นอนลุงเฉาป้าบางตื่นขึ้นด้วยอาการงัวเงียพอลืมตาได้ก็เล่าให้ผัวฟังปากคอสั่นว่าเมื่อคืนแกฝันว่ามียายแก่ตรงมุมห้องเดินมาหาที่เตียงถามว่าป่วยเป็นอะไรเจ็บมากไหมขอกินได้ไหม กินคนข้างๆแล้วไม่อิ่มมันผอมเท่านั้นยังไม่พอพอสะดุ้งตื่นตี 3กว่าๆป้าบางยังเห็นทั้งดวงวิญญาณของคนตายเตียงข้างๆและคนอื่นๆอีกมากมายเดินกันกวักไขว่เต็มห้องไปหมดแต่ละคนต่างก็หันมายิ้มให้ป้าบางแต่เป็นรอยยิ้มที่ปากฉีกขึ้นไปจนถึงข้างแก้มซึ่งน่ากลัวมากพยายามเรียกลุงออแต่ทำไม่ได้ทั้งที่หางตาเห็นว่าผัวนั่งเอามือเท้าคางอยู่ข้างๆไม่ได้ห่างไปไหนกลัวมากจนกระทั่งหลับไปในที่สุดเมื่อได้ยินแบบนั้นลุงออเหลือบมองไปยังยายแก่คนนั้นที่ลุกขึ้นมานั่งยิ้มละไมให้แกบนเตียงมุมห้องจะด้วยสัญชาตญาณหรืออะไรก็ไม่ทราบลุงออถอดพระเครื่องสวมให้เมียทันทีเท่านั้นเองยายแก่คนนั้นกลับมีสีหน้าบึ้งตึงราวกับแกทำอะไรขัดใจอย่างรุนแรงพลิกกลับแล้วทิ้งตัวลงนอนกับเตียงเสียงดังโครมเรื่องนี้ลุงออไม่ได้เล่าให้ลูกสาวฟังด้วยว่าเธอเป็นเด็กสมัยใหม่ไม่เชื่อเรื่องผีสางระหว่างนั้นป้าบางพยายามร้องขอจะกลับบ้านทุกคืนลุงอออยากจะให้กลับใจจะขาดเพราะทุกคืนต้องทนระแวงว่ายายแก่คนนั้นจะทำอันตรายแกกับเมียหรือไม่ทุกๆคืนยายคนนั้นจะลุกขึ้นนั่งจ้องมองมาที่ทั้งสองตาเขม็งบางครั้งที่ลุงออเผลอหลับพอสะดุ้งตื่นก็เห็นยายคนนั้นมายืนทำจมูกฟุดฟิตอยู่ข้างเตียงลุงออลุกพรวดขึ้นตั้งท่าจะด่าแต่ไม่ทันเพราะยายแก่คนนั้นกระโดดเพียง2 ครั้งก็ถึงเตียงซึ่งอยู่ห่างตั้ง 5-6 เมตรเอาเรื่องนี้ไปบอกพยาบาลก็ไม่ได้เรื่องไม่ได้ราวเหล่าพยาบาลชุดขาวก็ได้แต่พยักหน้ารับส่งไปเท่านั้นจะย้ายไปห้องอื่นก็ไม่ได้จะย้ายไปอยู่ห้องพิเศษก็ไม่มีเงินมากพอจนกระทั่งเรื่องราวมันเลวร้ายลงถึงขีดสุดอีกเพียงวันเดียวป้าบางซึ่งอาการดีขึ้นจะได้กลับบ้านคืนนั้นความโล่งจากข่าวดีที่หมอบอกทำให้สองผัวเมียสบายใจขึ้นเป็นกองแต่มันก็เป็นเพียงความสบายใจหลอกๆเพราะคืนนั้นคือคืนตัดสินของยายแก่คนนั้นจะเผด็จศึกจัดการป้าบางให้จงได้และแล้วเวลาแห่งความสยองก็มาถึงทันทีที่พยาบาลปิดไฟและออกจากห้องยายคนนั้นก็ดีดตัวขึ้นยืนจังก้าอยู่บนเตียงทันทีจากนั้นก็โผล่เข้าไปค่อมคนป่วยเตียงข้างๆแล้วก็อ้าปากที่กว้างจนอมศีรษะคนป่วยคนนั้นมิดผู้ถูกกระทำดิ้นคลุกคลักอยู่พักใหญ่ก็แน่นิ่งยายแก่คนนั้นก็คลายศีรษะที่ตาเหลือกตาลานนั้นทิ้งแล้วหันมาแสยะยิ้มให้ป้าบางและลุงออเสร็จแล้วก็กระโจนลงพื้นและกระโดดเข้ามาหาเหยงเหยงทั้งลุงออและป้าบางซึ่งยังไม่ได้หลับได้แต่หวาดกลัวสุดขีดตกตะลึงตาค้างจะร้องก็ร้องไม่ออกลุงออจะออกไปเรียกพยาบาลก็เป็นห่วงเมียที่ทำได้ดีที่สุดคือลุกไปยืนอีกฝั่งเพื่อขวางยายแก่คนนั้นกับป้าบางไว้ หอมจังนะกินได้ไหม ยายแก่คนนั้นพูดออกมาเสียงเล็กแหลมเย็นละเยือกปากที่อ้ากว้างจนอมศีรษะคนได้เมื่อครู่ยังไม่กลับคืนรูปดังเดิมเลยมันยังอ้ากว้างตกห้อยต่องแต่งน้ำลายไหลย้อยเลอะเทอะเต็มพื้นไปหมด นะนะกูขอกินนะอีนั่นมันไม่อิ่ม มันพูดพร้อมกับกระโดดเข้ามาหาเรื่อยๆลุงออไม่รู้จะทำอย่างไรเหลียวมองประตูห้องก็ไกลแสนไกลขืนแบกเมียที่แม้จะหายแล้วแต่ก็ยังอ่อนแรงอยู่ก็คงหนีไม่พ้นคนเราพอกลัวจัดความบ้าดีเดือดมันจะเข้ามาแทนที่ลุงอหันไปกระชากเอาสร้อยพระจากคอป้าบางเสร็จแล้วก็ฟาดใส่ร่างยายแก่คนนั้นเต็มแรงคือไม่รู้ว่าพระเครื่องของแกองค์ไหนจะมีพุทธคุณช่วยได้แต่อาการที่มันไม่พอใจเมื่อวันแรกที่ป้าบางสวมแกก็ต้องลองเสี่ยงและมันก็ได้ผลจริงๆยายแก่คนนั้นสะดุ้งเฮือกกรีดร้องลั่นดิ้นพลาดพลาดลุงอได้ทีกำพระเครื่องไว้เต็มมือเอาใส่สร้อยฟาดไม่ยั้งยายแก่คนนั้นก็กรีดร้องพยายามเอามือปกป้องปิดร่างกายเต็มที่ทั้งหน้าทั้งแขนมีรอยดังถูกไฟลวกเต็มไปหมด ไปเลยนะอีจิบหาย ลุงอร้องลั่นพร้อมกับฟาดลงไปแบบไม่ยั้งจนกระทั่งยายแก่กระเสือกกระสนหนีกลับไปนั่งตัวสั่นที่มุมห้องลุงอยื่นพระให้ป้าบางถือไว้พร้อมกับวิ่งไปเปิดประตูร้องเรียกพยาบาลดังลั่นบอกว่าจะขอออกจากที่นี่คืนนี้เลยถ้าไม่มีห้องใหญ่ก็จะขอไปนอนที่อื่นเพราะในห้องนี้มีผีปอบมันพยายามจะกินเมียแกถ้าไม่เชื่อให้ไปดูคนไข้อีกคนที่อยู่เตียงข้างๆของยายแก่คนนั้นได้เขาตายแล้วพยาบาลว่าให้ลุงอว่าสร้างความวุ่นวายแต่พอไปดูคนป่วยคนนั้นก็พบว่าสิ้นใจแล้วจริงๆไม่เพียงเท่านั้นยายแก่เจ้าปัญหายังนอนตัวสั่นร่างกายเป็นแผลผุพองเต็มไปหมดสรุปคืนนั้นป้าบางได้ย้ายไปนอนอีกห้องหนึ่งที่มีคนเยอะกว่าแม้จะต้องนอนข้างนอกตรงระเบียงแกก็ยอมรุ่งเช้าก็ได้รับรู้ข่าวว่ายายแก่คนนั้นที่ถูกทิ้งให้นอนอยู่คนเดียวในห้องพักเขาตายเสียแล้วร่างกายที่เต็มไปด้วยบาดแผลจากอาวุธปริศนาและร่างกายที่ผายผอมเหลือเพียงหนังหุ้มกระดูกเท่านั้นเอง